เสร็จอีกแล้วครับ หาอยู่หากินครับ ครับ สังเกตมันกบส่วนมากมันจะมักขึ้นป่านะครับ พวกกบน้อยนะพี่น้อง เนี่ย ผมใส่น้ำเอาเจาะไอแจะจังซี่นะครับพี่น้อง กินเสยนะครับ นี่ ตัวนี้งามเลยพี่น้อง ทักทายเด้อพี่น้องเด้อครับ เพิ่งขุดขี้ไก่เดือนนะครับ เมื่อยๆ เลยนะครับ ครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเจ๋งก็จะมาใส่เบ็ดกบนะครับ เบ็ดกบตัวนี้ก็ความยาวบ่สูงแฮงนะครับ ประมาณ 75 เซนถึง 80 เซนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมครับ หมายนี่ก็เฮาก็จะไปใส่นำโคกเนี่ยนะครับ เพราะว่ากบน้อยมันจะขึ้นไปนำโคก นำหนองเยาะๆ แยะๆ นะครับ พี่น้องครับ ที่ผมก็ถือมานี่ 100 หลังนะครับ พาพี่น้องครับ มารอชมครับ ไส้เดือนกำลังตัวสวยๆ เลยนะครับ ใส่เบ็ดนะครับ หลังแรกครับ นะครับ หลังแรกแหกหมานนะครับ ใส่เบ็ดกบ ปักใส่จังซี่ได้อพี่น้อง กะหลักบ่สูงแฮงนะครับ กะต่ำๆ นะครับ สิใส่ประมาณนี้นะครับ เบ็ดซิ่ง ขี้ไก่เดือนก็จะห้อยขึ้นแน่ครับจังหน่อย พี่น้องครับ หลังจากกินข้าวแล้วนะครับ ผมก็จะมายาม อุ้ย หลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอ้ย กบ เบิ่งพี่น้อง ผมใส่นำเอาจอแอแจะจังซี่นะครับ อุ้ย ตัวนี้ ตัวกำลังใหญ่เลย นี่ครับ เบ็ดซิ่งนะครับ เบ็ดกบซิ่ง นี่ครับ กบก็จะรุ่นนี้นะครับ พี่น้องหลาย นี่ครับ รุ่นนี้หลายนะครับ โอ้ กินเข้าตาเลย อยู่แถวนี้นี่กบหลายแฮงครับ พี่น้อง ท่านกินนะครับ มันขึ้นมาเอาเจาะไอแจะอยู่นำนี่นะครับ อยู่ข้างเหมืองนะครับ พี่น้อง เอาล่ะครับ พี่น้อง เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว โดนอีกแล้วครับผม พี่น้องครับนี่ โอ้ กำลังใหญ่เลยครับ กินดีครับ อยู่นี่เขาเอาควายมาล่ามนำนะครับ มันได้กินบวกควายนำบ่จักผมว่า กบหลายคักอยู่นี่ มันเป็นป่าพี่น้อง มันเต้นครับ เข้าป่ามัน 10 ตัวนะครับเมื่อกี้นี่ เรียบร้อยอีกแล้วครับพี่น้อง เว้าบ่ขาดคำตัวหนึ่งครับ กำลังสวยเลยพี่น้อง โอ้ เกือบหลุด เกือบหลุดพี่น้อง โอ้ กินเกือบหลุดครับนี่ กินดีแฮงครับ อยู่น้ำเอาเจาะไอเจียจังซี่ นี่ขี้กระเดือนยังอยู่อยู่นะครับนี่ พี่น้องครับ ตัวส่ำนี้เพิ่นก็อยากกินเด้ครับนี่ น่าจะออกได้บ่ถึงเดือนนะครับ ตัวส่ำนี้ก็อยากกินนะครับ <laughs> กบน้อยนะครับ อาจจะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ กินบ่ได้ดอก ไปละพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ ติดสองหลังซ้อนกันเลยนะครับ หลังหนึ่งนะครับ นี่หลังหนึ่ง อุ้ย ตัวนั้นยังทันได้กินพี่น้อง นี่ คาบขี้กระเดือนอยู่ครับตัวนั้น เดี๋ยวมาปลดเอาตัวนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใส่กำลังต้มนะครับ ใส่กำลังพอป่นนะครับ ใส่พี่น้อง ใส่กำลังพอป่นนะครับ ก็ยังอยู่เก่านะครับ โอ้ พี่น้องครับ หลังนั้นหล่อนครับ หล่อน เอ้า เสร็จอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เสร็จอีกแล้วครับ หาอยู่หากินครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับ นำท่งนำนานะครับ ผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดกรุงเทพฯกรุงไทยนะครับ พี่น้อง จากบ้านไปไกลนะครับ เห็นคลิปนี้แหละครับ คิดฮอดบ้านบ่ครับพี่น้อง บ้านเฮานี่บ่จักอึดแนวอยากแนวกินนะครับ ครับพี่น้อง กบนานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับพี่น้อง ใส่สวยเลยครับ หลังนี่หัวขาดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มันกินดึงไปแล้วนะครับ เห็นแต่หัวนะครับ เราจะดึงหัว ดึงขาดนะครับ กบน้อยเป็นแนวนี้แหละครับพี่น้องครับ ขี้ดื้อเนี่ยจักหน่อยครับ สังเกตมันกบส่วนมากมันจะมักขึ้นป่านะครับ พวกกบน้อยนะพี่น้อง นี่ ผมใส่น้ำเอาเจาะไอเจ๊ะจังซี่นะครับพี่น้อง กินเสยนะครับ นี่ ตัวนี้งามเลยพี่น้อง ครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ ใส่กบบ่าวเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ โตมัน สวยๆเลยครับพี่น้อง ขี้ดื้อเนี่ยครับ จักหน่อย กบน้อย อึ๊บ งามเลยนะครับตัวนี้ สวยๆ เลย เพิ่งยามมาได้ประมาณ 15 หลังนะครับพี่น้อง กินไปละประมาณหกเจ็ดตัวนะครับ กินเกือบเกลี้ยงหลังเลย หลังนี้ก็อยู่นะครับ ยังบ่ติดนะครับ หลังนี้รู้สึกน่าจะดึงขาดไปนะครับพี่น้อง นี่ครับ น่าจะดึงขี้ไก่เดือนขาดไปแล้วนะครับ กบมันนะพี่น้องกิน บ่มีอีหยังหรอกครับ กบนี่แหละครับกินพี่น้อง ตัวนี้ก็กินไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง ดึงขี้ไก่เดือนขาดแล้วครับ หลังนี้ขาสี่เกเรเลยพี่น้อง ผมสลับหลักเบ็ดหลักไปนำนะครับ หม่องใดเป็นได้เสียบหลัก ผมก็สลับหลักไปนำนะพี่น้อง ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็งามอยู่นะครับพี่น้อง ครับ ตัวกำลังงามครับ กบตัวส่ำนี้ครับ ต้มนี้บ่ต้องสืบเลยพี่น้อง แบบแซ่บเลย รุ่นนี้นะครับ <coughs> ครับ พี่น้องครับ มันนั่งเฝ้าลานเลยพี่น้องตัวนี้ แต่ก็ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง กบน้อยนะครับ ตัวมันกิน มันกินเลยพี่น้อง เขียดหมูกินนะครับนี่ มันเขียดหมูกินนะครับ อยู่นี่มันอยู่ติดเหมืองนะพี่น้อง กบมันก็เลยหลาย ผมเห็นมันเต้นอยู่นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งผมก็เลยใส่อยู่ทางเลยครับ ถืกเสยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มันเขียวตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ มันเต้นลงนี่ ปุ้มโลดพี่น้อง ฝั่งนั้นผมก็ใส่นะครับ ฝั่งนี้ผมก็ใส่นะครับ ตัวกำลังงามเลยพี่น้อง ใส่นี่ ใส่อยู่หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นปลาดุกติดเบ็ดผมนะครับพี่น้อง อยู่หลังแจนั่นครับ นั่นพี่น้องเห็นบ่น่ะ นี่ น่าจะปลาดุกนะครับ ตัวหนึ่งติดเบ็ดอยู่นี่ ผมเสียบไปสี่ห้าหลังนะครับ เสียบไปเลย นั่นพี่น้องเห็นบ่ นั่น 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 อีหลีครับปลาดุก ก็เงือดอยู่เด้ครับ บ่องนี้ อยู่ซื่อนี่เต้นลงเรียงโตกันเลยนะ นับได้นะครับ แต่ก็บ่เห็นกินนะครับ อยู่นี่ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ครับ โอ้ย ตัวนี้ก็ดึงพี่น้อง ดึงจนลากไปพุ้น นั่น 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 เห็นบ่พี่น้อง ไปแล้ว โอ้ ติดพี่น้อง ติดบ่ครับ มึงก่อน ตัวนี้ โอ้ มันดึงครับพี่น้อง มันตัวบ่ใหญ่แฮงนะครับ ดึงเล่นซื่อๆ นะครับ พี่น้องจำได้บ่ครับ โอ้ย ปลาดุกใหญ่อีหลีครับ เมื่อกี้ผมใส่เบ็ดอยู่ฝั่งนั้นนะครับ พี่น้อง ที่ผมบอกว่าปลามันกินเบ็ดนะครับ นี่พี่น้อง อุ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง ดุกใหญ่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ อุ้ย ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องครับ ครับ ดุกไฮ่ดุกนานะครับ ตัวนี้ติดอยู่เหมืองนะครับ ติดอยู่เหมืองนะครับ ติดเหยื่อไส้เดือนนะครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเจ๋งสิดึงขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ โอ้ย ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ดุกนาครับ ข้อดีของเบ็ดซิ่งนะครับ พี่น้อง เบ็ดสั้นเบ็ดกบนะครับ มันก็สามารถใส่เบ็ดได้นำนะครับ พี่น้อง มานะครับ ขึ้น